คนทั่วไปนะชอบ แขวนป้าย มีป้าย ว่าเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ เป็นแบบฉับฉวยก็ไม่ได้เรื่อง ท่านพุทธทาสนะท่านพูดว่า ถ้าไม่เชื่อคำสอนนะอย่ามาอ้อนว่าเป็นลูกศิษย์ งั้นเราเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อก็ต้องทำ ตามที่ครูบาอาจารย์สอน พวกเราก็ต้องตั้งอกตั้งใจภาวนา ธรรมะมันเรียนไม่ได้ด้วยกัน ไปเกาะครูบาอาจารย์อยู่ เรียนไม่ได้ด้วยการอ่านด้วยการฟังด้วยการคิด เราจะเข้าใจ ธรรมะได้ ครูบาอาจารย์สอนให้แล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติ การปฏิบัติธรรม มีต้องรักษาศีล ต้องทำสมาธิ ฝึกจิตฝึกใจให้มันตั้งมั่น ให้มันมีกำลัง เมื่อจิตใจตั้งมั่นมีกำลังแล้วก็ต้องฝึกเจริญปัญญา ถ้าเราไม่ได้ ปฏิบัติธรรมไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา ถึงไปเกาะครูบาอาจารย์อยู่หรือไปเกาะหลวงพ่ออยู่อะไร มันก็ได้แค่เอาไว้อวดคนเท่านั้นว่า เป็นลูกศิษย์มีครู ขั้นต้นรักษาศีลห้าข้อไว้ให้ดี ไม่มีศีลสมาธิมันเสื่อม ศีลตั้งใจรักษาไว้ก่อน แต่จากนั้นก็พยายามฝึก พัฒนาสติขึ้นมา ทำกรรมฐานนะสักอย่างหนึ่ง แล้วคอยรู้เท่าทันจิตของตัวเองไป กรรมฐานอะไรก็ได้ นะ ที่เราถนัด เราต้องสังเกตตัวเองว่าเราถนัดกรรมฐานอะไร อยู่กับกรรมฐานอะไรแล้วจิตใจมีความสุข เราก็อยู่กับกรรมฐานนั้นไป เวลาเราต้องการพักผ่อนต้องการให้จิตมีกำลัง เราก็พักอยู่กับกรรมฐาน ที่เราอยู่แล้วมีความสุข ถ้าเราอยู่กับอารมณ์ที่มีความสุขจิตมันจะไม่วิ่งพล่าน ไปหาอารมณ์อันโน้นทีอันนี้ที ที่จิตมันฟุ้งซ่านมันหิวความสุขมันหาไม่เจอ มันก็วิ่งไปดูหนังไปฟังเพลง ไปคิดอะไรเพลินๆอะไร ไปหาของอร่อยกิน เนี่ยอยากได้อารมณ์ ที่มีความสุข เพื่อว่าจิตใจจะได้มีความสุข แต่จิตใจที่มันหิวนะมันวิ่งพล่านไปเรื่อยๆไม่สงบไม่มีความสุข ต้องรู้จัก ตัวเอง เรียกมีสัมปชัญญะ รู้ว่ากรรมฐานอะไรเหมาะกับตัวเราเอง ไปสังเกตเอา อยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วใจมีความสุขนะ เอาไว้ทำสมถะ ถ้าจะพัฒนาสมาธิ ไปสู่สมาธิชั้นสูงขึ้นไป ก็ให้สังเกตเข้ามาที่จิตตัวเอง ทำกรรมฐานอย่างเดิมแหละ เรารู้เท่าทันเข้ามาที่จิตตัวเอง เราไม่ได้มุ่ง ที่ความสงบเฉยๆแล้ว สมาธิสงบเฉยๆเอาไว้พักผ่อน สมาธิที่เป็น ของพุทธแท้ๆเลยนะ คือความตั้งมั่นของจิตที่พร้อมที่จะเจริญปัญญา เราก็ใช้กรรมฐานอันเดิมที่ทำแล้วมีความสุขนั่นแหละทำไป แต่แทนที่จะไปหยุดอยู่กับความสุขนะ ให้สังเกตเข้ามาที่จิตตัวเอง อย่างเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเงี้ยแล้วจิตเราหนีไปคิดเรื่องอื่นเงี้ยรู้ทันว่าจิตหลงไปแล้ว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตเราถลำลงไปเพ่งลมหายใจ รู้ทันว่าจิตถลำลงไปเพ่งแล้ว เนี่ยคอยรู้ทันจิตตัวเองนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไปเรื่อยๆจิตของเราจะเริ่มตั้งมั่นขึ้นมา ไม่แส่สายออกไปโดยไม่ได้บังคับ นี่พอจิตเรามีกำลังตั้งมั่นแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นในการเจริญปัญญา เมื่อจิตเรามีกำลังมากพอแล้วก็ตั้งมั่นนะสองอันนะ มีกำลังจากการทำความสงบ มีความตั้งมั่นจากการมีสติคอยรู้เท่าทันจิตตัวเอง เราพร้อม ที่จะเจริญปัญญาแล้ว เมื่อจิตเราสงบและตั้งมั่น จิตมีแรงแล้วขันธ์มันจะแยก เราไม่ต้องไปทำอะไรมาก ถ้าจิตเราตั้งมั่นจริงๆนะรู้สึกลงไปที่ร่างกาย เราเห็นร่างกายมันนั่งอยู่ เราจะเห็นว่าร่างกายที่นั่งอยู่มันเป็นแค่สิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเอง ร่างกายกับจิตเป็นคนละอันกัน เนี่ยจะเริ่มเห็นขันธ์มันเริ่มแยกนะ กายกับจิตมันเป็นคนละอันกัน บางคน กำลังฌานเยอะ แยกกายออกไปได้อีก ร่างกายก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลม อันนี้แยก ในระดับปรมัตถ์ ถ้าแยกในระดับบัญญัติสมมติบัญญัติก็แยก ในร่างกายเราก็เป็นผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยเนื้อเอ็นกระดูก ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์จะเริ่มที่ผมขนเล็บฟันหนัง เพราะมันเป็นสิ่งที่มองเห็นจากภายนอก มันเป็นของที่หลอก ให้คนหลงร่างกาย ไม่คิดว่าร่างกายเป็นของสวยของงาม ดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ถ้าเรามีสมาธิมีปัญญาเริ่มแยกไป อันนี้เป็นปัญญาจากการคิดพิจารณานะ ไอ้ที่เรียกว่าร่างกายเราจริงๆก็เป็นแค่ อวัยวะต่างๆมารวมกัน แต่ละส่วน ไม่ใช่ตัวเราของเราตรงที่เห็นว่าไม่ใช่เราของเราเนี่ยเป็นการฝึกเจริญปัญญาแล้ว ฝึก ให้ดูไตรลักษณ์แล้วนะ นี่ถ้าแยก ในเชิงปรมัตถ์ เห็นร่างกายเป็นแค่ธาตุดินน้ำไฟลม ตั้งอยู่ในช่องว่างในมีสเปซที่บรรจุดินน้ำไฟลมอยู่สเปซตัวนั้นเรียกวิน อากาศธาตุนะ จิตที่เป็นคนรู้นี่เรียกว่าวิญญาณธาตุ เนี่ยถ้ากำลังสมาธิพอก็จะกระจาย ตัวตนเราออกไปเป็น ธาตุหกธาตุ ดินน้ำไฟลม อากาศธาตุ มีจิตเป็นคนรู้เรียกวิญญาณธาตุ นี่ถ้าจะดูแยกนามธรรมนะ ทีแรกเราก็เห็น จิตเราสุขจิตเราทุกข์จิตเราเป็นกุศลจิตเราโลภโกรธหลง แยกอย่างนี้ไป ต่อมาเราก็จะเห็นได้ละเอียดขึ้น ว่าความสุขไม่ใช่จิต ความทุกข์ก็ไม่ใช่จิต กุศลก็ไม่ใช่จิตอกุศลก็ไม่ใช่จิต สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มาประกอบมาปรุงแต่ง ให้จิตมัน เกิดความหลากหลายขึ้น แล้วค่อยฝึกนะก็แยกขันธ์ไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นไตรลักษณ์ งั้นการแยกขันธ์นะ เป็นจุดตั้งต้น ของการเจริญวิปัสสนาปัญญาสร้างวิปัสสนาปัญญาขึ้นมา เราแยกขันธ์ได้เพราะจิตเราตั้งมั่น แล้วก็มีกำลังนะ จิตเราตั้งมั่นแล้วก็มีกำลังเพราะเราทำสมาธิมาที่ถูกต้อง อยากให้จิตมีกำลังน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุข อย่ามุ่งที่สงบนะ หาจิตไปอยู่ในอารมณ์ ที่อยู่แล้วสบายใจ แล้วมันสงบเอง อย่างนี้ถึงจะใช้ได้ นั่งสมาธิแล้วอยากสงบนะฟุ้งซ่านไม่สงบหรอก แม้ธรรมะมันมีขั้นมีตอนมีลำดับนะ ขั้นต้นถือศีลไว้5 ข้อ ต่อมาก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง เลือกกรรมฐาน ที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่อยู่แล้วเครียด อยู่แล้วสบายใจ ยัง ไม่อยากอธิบายละเอียดเดี๋ยวไปเลือกทำมากมายวุ่นวาย กรรมฐานตัวนี้เยอะแยะนะ อุปสงค์กสิณอะไรเนี่ยอยู่ในพวกนี้ได้ทั้งหมดอ่ะ พอใจมีความสุขอยู่ในอารมณ์อะไรใจก็สงบอยู่ในอารมณ์นั้นไม่วอกแวก พอใจเราสงบพอสมควรนะอย่าหยุดอยู่แค่นั้น มันมีความสุขขึ้นมาเนี่ย ใจเรายินดีพอใจขึ้นมาเดี๋ยวมันหลง ให้สังเกตเข้ามาที่จิตของตัวเองกิน ไม่จะไปนอนนิ่งๆอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุข ให้สังเกตเข้ามาที่จิต จิตเราเป็นยังไงก็รู้ไป ให้เห็นนะจิตมันแอบหนีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หนีจากอารมณ์กรรมฐานเดี๋ยวก็ไปเพ่งจมลงไปในอารมณ์กรรมฐานนะรู้ทันไป จิตจะตั้งมั่น ไม่ไหลไปไหลมาจะตั้งมั่น แล้วก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา ทำไปเรื่อยๆจิตจะมีกำลัง เมื่อจิตมีกำลังแล้วก็แยกขันธ์ ร่างกายไม่ใช่จิตร่างกายเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ถ้าจะแยกนามธรรมก็แยกไป ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ความจำความหมายรู้ทั้งหลายไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า กุศลอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในใจเราไม่ใช่จิต เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า เนี่ยค่อยแยกไป ถ้าแยกกายอย่างละเอียดนะก็แยกเป็น อวัยวะต่างๆผมขนเล็บฟันหนัง ถ้าแยกเชิงปรมัตถ์ก็แยกธาตุดินน้ำไฟลม แต่แยกระดับดินน้ำไฟลมได้ ต้องทรงฌานนะ พวกเราทำยาก เพราะฉะนั้นเราดูร่างกายก็แค่ดูผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยให้ใจมันวนเวียนอยู่ในร่างกายอย่าให้มันหนีไปที่อื่น แล้วเสร็จแล้วก็สังเกตต่อไปถ้าจะดูกายผมมันไม่ใช่ตัวเรานะ มันเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเราสั่งอะไรมันไม่ได้ แค่ผมนะ มันจะสั้นๆนะไปตัดมาสั้นๆทรงสวยๆไม่นานมันก็เปลี่ยนทรงมันยืดยาวขึ้นมา หรือผมมันสีดำอยู่นะ ต่อไปมันก็สีขาว เราสั่งไม่ได้นะครับไม่ได้ดูไปทีละส่วนทีละส่วนนะ พิจารณาลงเป็นไตรลักษณ์ไป คิดนำเอาก่อน แล้วต่อไป จิตมันคุ้นเคยกับการพิจารณาไตรลักษณ์แล้วเราไม่ต้องคิดแล้วคราวนี้พอเห็นปุ๊บมันรู้สึกเลย อย่างนึกถึงผมปุ๊บไม่เห็นมีตัวเราตรงไหนเลย นึกถึงขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยไม่มีตัวเราตรงไหนเลยนะทีนี้จิตมันเดินวิปัสสนาแล้ว ส่วนนามธรรมถ้าเราแยกนะก็แยกเป็นขันธ์สี่ เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์สัญญาความจำได้ความหมายรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่ว จิต อยู่ในวิญญาณขันธ์เป็นคนรู้คนเห็น เราจะเห็นว่า จิตใจเราไม่ได้อยู่โดดๆจิตเราจะมี สภาวะธรรมที่มาประกอบด้วยเสมอนะ จิตไม่อยู่เดี่ยวๆอย่างจิตทุกดวงนะ ต้องมีเวทนา ไม่สุขก็ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็เฉยๆนะจิตทุกดวงต้องมี จิตทุกดวงก็มีความจำ จิตทุกดวงก็มี ความปรุง ปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้าง มันต้องมี นะจิตจะเกิดเดี่ยวๆไม่ได้ ต้องมีองค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตเรียกว่าเจตสิก เจตสิกก็คือ เวทนาสัญญาสังขารเรียกเจตสิกเนี่ยเราสามารถแยกนามธรรมนะ จากที่เราคิดว่านี่คือตัวเราจิตนี่คือเรา ดูไปดูไปมันแตกออกไปเป็นสี่ขันธ์นะ สี่ขันธ์คือสี่ส่วน แล้วต่อไป เจริญปัญญาลงไปเราเห็นว่าแต่ละขันธ์นะ ล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ตัวที่ดูง่ายคือรูปขันธ์ ร่างกายเราตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นั่งนานๆก็ปวดก็เมื่อยห้ามไม่ได้ นะ ดูไปเรื่อย ไม่ได้กินข้าวเนี่ยก็หิว มันหิวก็สั่งให้มันอิ่มก็ไม่ได้ต้องไปกินข้าว เดี๋ยวมันก็ปวดอือปวดฉี่นะ เดี๋ยวมันก็ร้อนไปหนาวไปอะไรเงี้ย พอร้อนก็ต้องหาพัดลมมาตั้ง พอหนาวต้องหาเสื้อผ้ามาใส่อะไรเงี้ย เราจะเห็นนะร่างกายนะมันเป็นสิ่งที่ มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา อย่างเนี้ยดูไปเรื่อยๆดูของจริง ร่างกายเราถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา นั่งนานๆมันก็ปวดก็เมื่อยมันนั่งไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ หายใจเข้ามากไปก็ทุกข์หายใจออกมากไปก็ทุกข์เนี่ยดูร่างกายเรื่อยๆก็เห็นแต่ทุกข์ไม่เห็นมีอะไร อย่างนี้เราเดินวิปัสสนานะดูจากของจริง ถ้ายังคิดอยู่ก็เป็นสมถะ ไม่ถึงวิปัสสนา ถ้าดูจิตดูใจก็ดู จิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เห็นจิตสุขก็ไม่เที่ยงจิตทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตดีก็ไม่เที่ยงจิตร้ายก็ไม่เที่ยง ดูบ่อยๆแล้วพอ สติปัญญาแก่กล้าขึ้นไม่เห็นแล้วจริงๆแล้ว สุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่จิตหรอก มันเป็นสิ่งที่มาประกอบจิตเท่านั้นเอง จิตจริงๆก็คือเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ แล้วเราจะเห็นจิตเกิดดับได้ไง ไม่ฝึกนะให้สังเกตไป จิตเดี๋ยวก็ไปเกิดที่ตา ไปดูรูปแล้วก็ดับ ไปเกิดที่หูแล้วก็ดับไปเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายเกิดแล้วก็ดับ ทางใจนะเดี๋ยวจิตก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวจิตก็เป็นผู้หลงอะไรอย่างนี้ เห็นจิตมันเกิดดับ ทีแรกเห็นผ่านอายตนะเห็นจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่ว พอชำนาญขึ้นแล้วเห็นตัวจิตเองแหละ เกิดดับอยู่ทางทวารทั้งหก นะ เห็นมากๆก็จะรู้ว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ถ้าเห็นอย่างนี้นะก็เป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบัน วันนี้สอนแค่พระโสดาบันนะทำให้ได้ ถือศีลห้าไว้ ฝึกกรรมฐาน แล้วคอยรู้ทันจิตตัวเอง ก็แยกขันธ์ แล้วก็ดูไตรลักษณ์ของแต่ละขันธ์นี่มีขั้นตอนของมัน วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ อย่างคนชอบอ้างเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ ศีลยังไม่รักษาสติยังไม่มีมาอ้างส่งเดชนะ พวกเราดี เยอะนะหลายคนเลยดี เข้าตากรรมการ ปีหนึ่งที่ผ่านมาหลายคนก็ดูดีขึ้นนะ โยมก็ดูดีขึ้น ไปอ่านใจตัวเองให้ออกแล้วจะพัฒนาเร็ว หัดอ่านใจตัวเองให้ได้แล้วจะพัฒนาเร็ว อะไรที่ทำให้เนิ่นช้า วางได้ก็วางเสีย ถ้าเราจะภาวนานะแล้วบางคน บ้าบุญต้องใช้คำนี้นะบ้าบุญแล้วทำแต่บุญนะ วันๆก็คิดแต่จะทำบุญ อย่างนั้นใจมันฟุ้งนะ มันฟุ้ง ทำบุญไม่เสียหลายอะไรหรอกก็ดีแต่ถ้าอยาก พัฒนาไปมันต้องอยู่เหนือบุญอีกที ถ้าติดอยู่แค่บุญก็ไปสวรรค์ ติดอยู่แค่สมาธิก็ไปพรหมโลก ไม่ติดอะไรเลยที่จะไปนิพพานได้ ติดหรือไม่ติดอยู่ที่จิตของเรา นะ จิตตอนนี้ดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกไหม อะไรที่เป็นเครื่องพลุงพลังนะตัดทิ้งไปเลยตัดได้ตัดไปเลย ชีวิตเราไม่ยาวนานหรอกนะ เวลามีจำกัด พวกเรามา ก็มาได้บุญแล้วนะมาฟังธรรมมา อะไรเงี้ยก็ได้กุศลนะกุศลต้องภาวนาเอา ตั้งใจรักษาศีลนะเรียกว่าปฏิบัตินะ ก็เป็นกุศล ในกุศล10 ข้อ7 ข้อเป็นเรื่องของศีล3 ข้อเป็นเรื่องของการ ลดละ โลภโกรธหลง ถ้าภาวนาแล้วกิเลสไม่กระเทือนเลย เรียกว่าไม่เป็นกุศลนะ ที่หลวงพ่อ เทศให้ฟังแล้วก็รับทายทานไปแล้ว แต่เดี๋ยวให้พระอาจารย์อาให้พรเอา เรื่องแบ่งงานกันทำนะ